สนับสนุนโดย True ห้า จี คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ หก ปีซ้อน
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ Room Service News ครับผ่านทาง True V Room แบบนี้นะกับโบสสิริโรจน์ครับในช่วงนี้เรามีข่าวบันเทิงมาอัปเดต อย่าลืมสแกนสแกน คิว อาร์ Code เห็นเมื่อกี้ด้วยนะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนเดิมนะครับ มาที่ข่าวแรกกันเลยนะครับสำหรับคุณฟรังนรีกุลครับก็มีข่าวคราวก่อนหน้านี้ว่าเธอเนี่ยเหมือนกับไปแย่งแฟนคนอื่นมาหรือเปล่า ล่าสุดนะหมอเมลที่เป็นแฟนของเธอเนี่ยเหมือนกับไม่มีการลงรูปคู่ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆใน Instagram ไปดูหน่อยว่าคู่นี้ตกลงแล้วยังคบหากันอยู่หรือเปล่าครับ นับตั้งแต่ที่นักแสดงสาวฟรังนรีกุลครับเจอดราม่าถูกกล่าวหาว่าเป็นหมอสาวที่แย่งแฟนหมอรุ่นพี่ ซึ่งต่อมาครับฟรังก็ได้ออกมาระบุเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ารู้จักกับคนในข่าวจริง แต่ในฐานะเพื่อนร่วมงานขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ ยอมรับว่าดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งเรื่องจริงและก็ไม่จริง แน่นอนว่าคำชี้แจงของฟรังทำให้หลายคนเนี่ยตีความไปต่างๆนานาครับ ก่อนที่ฟรังจะหลบไปเที่ยวพักใจกับแฟนหนุ่มหมอเมลนั่นเองครับที่เขาค้อ และเรื่องราวต่างๆก็เริ่มสงบลง อย่างไรก็ตามครับหลังที่เรื่องต่างๆเกิดขึ้นดูเหมือนว่าหลายคนจะสังเกตถึงความสัมพันธ์ของฟรังกับหมอเมลว่าดูห่างเหินกันไป เนื่องจากไม่ลงรูปคู่กันมานานหลายเดือน แถมช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ไม่มีโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ให้เห็นกันด้วยครับ นอกจากนี้ครับแคปชั่นต่างๆในภาพเดี่ยวของแต่ละคนครับก็ยังดูเศร้าๆ เช่นฟรังโพสต์ว่า said hello we've said goodbye ก็แปลว่าสวัสดี และเราก็บอกลา ทั้งยังโพสต์สตอรี่ขณะอยู่ในร้านคาเฟ่ครับ โดยเขียนแคปชั่นว่ารับค็อกเทลแฟนเก่าไหมคะอีกด้วย ขณะที่หมอเมลครับก็ไม่ได้โพสต์รูปคู่กับสาวฟรังมานานกว่า เก้า เดือนแล้ว นับตั้งแต่โพสต์ที่มีรูปคู่กัน แม้ว่าจะมีการโพสต์ภาพชีวิตประจำวันตามปกติ แต่แคปชั่นก็เขียนออกไปทำนองเศร้าๆครับ กระทั่งโพสต์ล่าสุด หมอเมลครับได้มีการโพสต์ภาพขณะไปพักผ่อนชิลๆ อยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง พร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆครับว่า after the rain หรือว่าหลังฝนนั่นเองนะครับ จากโพสต์ต่างๆ ก็ทำเอาใครหลายคนเกิดความสงสัยว่าคู่นี้จะใช่คนในข่าวลือคู่รักวัยวาวุ่นส่อแววเลิกกันหรือเปล่าครับ อืมก็ต้องติดตามกันนะว่าสุดท้ายแล้วคู่นี้เนี่ยยังคบหากันอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ มาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับแบมแบมกันพิมุกหรือแบมแบมก็อตเซเว่นนั่นเอง ตัวเขาเองก็ได้มีการโพสต์ตัดพ้อคล้ายว่าทำไมคนไทยเนี่ยชอบดูถูกกันเอง ซึ่งล่าสุดครับพี่พชร์ อานนท์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับ เล่นเอาแฟนๆ แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับแบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบม ก็อตเซเว่นครับหลังจากที่ออกมาโพสต์สุดเจ็บกลาง Twitter บอกว่าทำไมคนไทยเนี่ยชอบดูถูกกันเองบ้านเกิดบ้านเดียวกันแท้ๆแทนที่จะให้กำลังใจแต่ก็พยายามดึงให้ตกต่ำจนมีแฟนๆเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากครับล่าสุดนะครับนี่เลยพี่พชร์ อานนท์นะผู้กำกับชื่อดังก็ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ผ่านทาง Instagram ส่วนตัวด้วยครับบอกว่าเข้าใจความรู้สึกน้องเลยน้องคงไม่คิดมากหรอกแค่คงรำคาญคนพูดเนี่ยมันทำไม่ได้เท่าน้องหรอกพี่เคยโดนมาก่อนเยอะมากทุกวันนี้เนี่ยก็มีความเข้าใจพวกเขามากขึ้นนะพวกเราก็ประสบความสำเร็จมากกว่าท่องไว้ช่างมันแล้วเราก็จะมีความสุขอาจจะหยาบไปหน่อยแต่ว่ามันก็สะใจดีสู้ๆกำลังใจน้องเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้านคนดูถูกน้องเนี่ยเทียบไม่ติดหรอกมีแค่นิดเดียวประมาณนี้นะครับงานนี้ก็มีแฟนๆและก็ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากครับหลายคนก็เห็นด้วยและมองว่าไม่ต้องสนใจคำพูดที่ดูถูกเราไปสนใจคนที่ให้กำลังใจดีกว่าครับ อืมเรียกว่าเก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่ดีๆนะมีคอมเมนต์อีกเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจแบมแบมนะครับผมมาที่เรื่องต่อมาครับที่ต้องส่งกำลังใจรัวๆเลยนะสำหรับคุณนุกซี่อัญพัชญ์ครับแฟนของพี่ปูแบล็คเฮดนั่นเองหลายๆคนก็ทราบกันแล้วว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมล่าสุดเห็นว่ามีการลามไปที่สมองอ่ะให้กำลังใจเธอกันหน่อยครับ ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงกันไม่น้อยนะสำหรับนางแบบสาวนุกซี่อัญพัชญ์ครับที่เป็นแฟนสาวของนักร้องรุ่นใหญ่พี่ปูแบล็คเฮดนั่นเองที่ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมจนต้องเข้ารับการรักษาและฉายคีโมอยู่หลายครั้งแต่ครั้งล่าสุดครับพบว่ามะเร็งเนี่ยลามไปที่สมองตอนนี้ขาไม่มีแรงต้องนั่งรถเข็นและทำกายภาพบำบัด ล่าสุดครับนุกซี่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Instagram ส่วนตัวหลังมีข่าวดังนะฮะกล่าวออกมาว่าวันนี้คงจะมีข่าวเยอะมากคนทักมาให้กำลังใจทักมาตกใจเยอะมากๆเลยจะบอกว่านุกเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะทุกคนขาอ่อนแรงเพราะว่าโรงพยาบาลอยู่นานหลายวันเฉยๆยังเดินได้นะคะยังสู้ไหวยังไม่เป็นอะไรมากค่ะแล้วก็ยังระบุแคปชั่นครับว่าทางนี้ยังสบายดีและขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนนะคะแล้วก็แฮชแท็กด้วยครับว่ารักนะครับงานนี้ก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับครับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจและอวยพรให้นุกซี่เนี่ยหายป่วยกลับมาแข็งแรงเร็วๆครับ อืมก็ใจเธอได้ว่าสู้มากแล้วก็ร่างกายของเธอก็ยังรับไหวอีกแน่นอนรับรองว่าอนาคตหายดีอย่างแน่นอนนะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับคู่รักที่เรียกว่าเป็นอดีตไปแล้วสามีภรรยากันสำหรับนิวเคลียร์หรรษาและก็ดีเจเพชรจ้านั่นเองฮะจะมีการออกมาเปิดใจดีเจเพชรจ้าครั้งแรกหลังจากที่เซ็นใบหย่ากันครับ ออกมาเปิดใจครั้งแรกครับหลังเซ็นใบหย่ากับอดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษาสำหรับดีเจเพชรจ้านะฮะที่เปิดใจแบบหมดเปลือกเลยถึงสาเหตุที่เลิกกันรวมไปถึงประเด็นที่อดีตภรรยาถูกตราหน้าว่าไม่เลี้ยงลูกโดยเพชรจ้าครับเผยว่ากลับมาใช้ชีวิตคนโสดที่ไม่ได้เสพมาเป็นสิบปีมันก็เริ่มมาจากตอนที่ตอนนั้นเป็นโควิดแล้วทุกคนก็อยู่ที่โรงพยาบาลแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เลิกกันนะเราก็กลับบ้านมาคนเดียวเพราะว่าภรรยาและลูกเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลเราติดโควิดไปก่อนก็เลยหายก่อนเลยกลับมาอยู่บ้านคนเดียวบ้านร้างเหลือเราคนเดียวเพราะแม่บ้านก็ติดกันหมดตอนนั้นเหมือนเรารู้สึกว่ามันคือชีวิตอีกแบบเลยเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กมหาวิทยาลัยอยากกินอะไรก็สั่งมาเดินไปเล่นฟิตเนสเปิดเพลงเสียงดัง เราก็รู้สึกว่า feel แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งตอนนี้ก็ happy มากถามว่ารักไหมก็รักแต่เราก็แค่ขยับออกมาให้แต่ละคนไปมีพื้นที่ทำอะไรที่เขาอยากจะทำสถานะตอนนี้ก็คือเป็นห่วงเป็นใยกันแต่ว่าไม่ใช่ในฐานะคนรักแล้วจริงๆความรักของผมเนี่ยมันแปลกๆรักเขาเหมือนลูกเพราะว่าเขาเนี่ยเคยบอกว่าชอบผู้ชายที่เหมือนพ่อเราก็เลยสวมบทบาทแทนพ่อดูแลเขาเหมือนพ่อเลยและก็ได้พ่อจริงตามตามนั้นนะนะแต่มันอาจจะไม่ work สำหรับผู้หญิงก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะอยากได้แฟนไม่ได้อยากได้พ่อเพิ่มแล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนโบราณเวลาใส่ชุดบิกินี่นะครับดีเจเพชรจ้าก็จะรู้สึกว่ามีความหวงแล้วก็ใส่แล้วโป๊ไปหรือเปล่าส่วนตัวเนี่ยบอกว่าชอบดูชอบมองแต่ถ้าเป็นแฟนของเราใส่ก็รู้สึกว่าหวงมากๆเหมือนกับเรามีของรักอะไรสักอย่างที่เรารักมากเราก็จะดูแลเป็นพิเศษจะถนอมเอาไว้คืออยากจะมีความพิเศษอยากเห็นคนเดียวอยากให้เขาเป็นของเราคนเดียวไม่อยากแชร์ให้ใครเห็นก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนหัวโบราณแหละครับ อืมก็เป็นคนหัวโบราณนะก็ต้องรับให้ได้นะอาจจะผ่านมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลองดูก็ยังคงอยู่ในฐานะของคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูน้องไทก้านะครับมาที่หนึ่งเรื่องครับที่น่าจะรับได้นะสำหรับพี่เจมส์เรืองศักดิ์กับภรรยาสาวคนสวยเนี่ยสำหรับครูก้อยณัชชาก็มีการอวดรูปแซบเอาไปดูหน่อยว่าแซบขนาดไหนครับ โกยยอดไลค์จากแฟนคลับที่ติดตาม Instagram ครูก้อยณัชชาครับภรรยาคนสวยของศิลปินหนุ่มขวัญใจแฟนยุค เก้าสิบ อย่างเจมส์เรืองศักดิ์นะฮะไปได้แบบถล่มทลายกันทีเดียวสำหรับภาพถ่ายจากทริปพักร้อนครับซึ่งเป็นช็อตที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังยืนอวดหุ่นแซ่บในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วนะครับเผยให้เห็นสรีระทรวดทรงทั้งฟิตและก็ firm แบบเต็มสองตาแต่ที่ peak ไปกว่าก็คือความเซ็กซี่ของคุณแม่ลูกหนึ่งก็คือแคปชั่นที่ครูก้อยณัชชาเนี่ยได้เขียนแนบมากับภาพครับเพราะนอกจากจะเป็นการกล่าวถึงโปรเจกต์พิเศษเรื่อง plan การมี baby คนที่สองแล้วเจ้าตัวยังได้ฝากคำถามแซ่บๆไปถึงคุณสามีซุปตาอีกด้วยซึ่งแคปชั่นเธอได้เขียนไว้ว่า แม่จะโดนไม้เรียวไหมเนี่ย ขอสักภาพก่อนจะป่องท้องสอง หน้าท้องแบนราบลงวันที่ สิบแปด เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง แม่สัญญามาดูกันหลังคลอดคนที่สอง แม่จะกู้จะกู้กลับมาเป็นแบบนี้ให้ได้ เป็นพยานให้แม่นะ และก็ปอลอด้วยนะครับว่าบำรุงดี ไม่จำเป็นต้องอ้วนค่ะ งานโภชนาการล้วนๆ ไม่เคยอดอาหาร แต่ว่างดของหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไม่เน้น ไปเน้นที่โปรตีนมากๆ ขั้นต่ำคือ เฟอร์ตี้ สองซอง maintain เอาไว้ ออกกำลังกายเบาๆเท่านั้นค่ะ ไม่ weight แม่เตรียมใส่ตัวอ่อนเมษายนนี้แล้ว ต้องเริ่มจากหน้าท้องแบนๆมาก่อนอันดับแรกค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ